ในข้อสิบครับ มายมีเงิน สองพัน บาท แบ่งให้อาร์มไปร้อยละสามสิบของเงินทั้งหมด
อืม
แล้วก็แบ่งให้ดรีม ร้อยละยี่สิบห้าของเงินทั้งหมด นี่ของเงินทั้งหมดเหมือนกันเลยนะ อันนี้รวมกันง่ายๆเลยครับ รวมกันได้ตรงๆเลย แปลว่าให้เพื่อนสองคนเนี้ยรวมกันเนี่ย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินทั้งหมดใช่ไหม สามสิบบวกยี่สิบห้าก็ห้าสิบห้าใช่ป่ะ งั้นจะเหลือเอาไว้ ให้ตัวเอง ก็เอาเงินทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลบส่วนที่ให้เพื่อน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ งั้น ส่วนที่มายจะเก็บไว้ใช้เองคือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินของเงินเดิมทั้งหมด นะครับอ่ะ อันนี้ถามว่า มายแบ่งเงินให้แต่ละส่วนส่วนละเท่าใดนะครับ เอาล่ะ อาร์มจะได้ไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินทั้งหมด อาร์มได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินทั้งหมด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ สามสิบส่วนร้อย ของก็กลายเป็นคูณ เงินทั้งหมดก็คือ สองพัน นะครับก็คิดเงินส่วนที่ อาร์มจะได้ไปนะครับ ศูนย์ ศูนย์ ตัด ศูนย์ ศูนย์ ไป เหลือ สามสิบคูณยี่สิบ ก็ หกร้อย อาร์มได้ไป หกร้อย บาทนะครับ ดรีมจะได้ไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินทั้งหมดนะ ของเงินทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่ของเงินที่เหลือ โอเคนะ เงินทั้งหมดคือ สองพัน นะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินทั้งหมด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ ยี่สิบห้าส่วนร้อยนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือ ยี่สิบห้าส่วนร้อย นะ ของก็กลายเป็นคูณนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าส่วนร้อยนะครับ ของเป็นคูณนะครับ เงินทั้งหมดก็แทนที่ด้วย สองพัน อ่ะ ก็ตัดเหมือนเดิม ยี่ห้าหนึ่งยี่ห้ายี่ห้าสี่หนึ่งร้อย เอาสี่ขึ้นไปตัด สี่ห้ายี่สิบ แล้วมีศูนย์อีกสองตัว หนึ่งคูณห้าร้อยก็ได้ห้าร้อย ขณะที่เอ่อไมค์เก็บไว้ใช้เองนะครับนะก็อาจจะเอาเงิน สองพัน ลบด้วย เอาเงิน สองพัน คือเงินทั้งหมดนะครับ ลบด้วยส่วนที่ให้เพื่อนสองคนไป นะให้อาร์มหกร้อยให้ดรีมอีกห้าร้อย ก็เป็น สองพัน ลบด้วย หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ ก็ เก้าร้อย บาท นะหรือถ้าจะคิด ไมล์เนี่ยเก็บไว้ใช้เองอีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ เงินร้อยส่วน อาร์มเอาไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือเอาไป สามสิบ ส่วน Dream เอาไป ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ยี่สิบห้า ส่วน นะสองอันนี้รวมกันก็ ห้าสิบห้า ส่วนหรือว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็จะยังเหลืออีก สี่สิบห้า ส่วน สี่สิบห้า ส่วนก็มาจากร้อยลบด้วยเอ่อห้าสิบห้านะครับนะ สี่สิบห้า ส่วนร้อยนะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือ สี่สิบห้า ส่วนร้อยของคือคูณ เงินทั้งหมด สองพัน นะก็ตัดไปก็จะเหลือ สี่สิบห้า คูณกับ ยี่สิบ ก็ เก้าร้อย